เรียนคุณอรรถพลนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ค่าการกลั่น เดือนตุลาคม 2568 ทั้งเดือนนะครับ มีค่าการกลั่นอยู่ที่ 2 บาท 57 สตางค์ เมื่อเทียบกับเดือนกันยายนปี 2568 ก่อนที่ท่านมาดำรงตำแหน่งอยู่ที่ 1 บาท 96 สตางค์ เพิ่มขึ้น 61 สตางค์ต่อลิตร ผมก็ไม่ได้อยากจะตั้งคำถามนะครับว่าท่านมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนี้เพื่อเอื้อประโยชน์ใครหรือไม่ แต่สิ่งที่ผมค้นพบนะครับในเว็บไซต์ของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานก็คือเรื่องของโครงสร้างราคาน้ำมัน ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเพิ่มขึ้นได้อย่างไร แล้วมันจะเพาะ เจาะจงมาถึงเดือนที่ท่านมาดำรงตำแหน่งพอดิบพอดีอย่างเนี้ย จะให้ผมคิดว่าอย่างไรดีครับ ฝากทุกท่านนะครับช่วยพิจารณานะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโครงสร้างราคาน้ำมันของประเทศไทยโดยเฉพาะค่าการกลั่น และก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือค่าการตลาดนะครับ ที่ก็ยังคงสูงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ฝากท่านช่วยพิจารณาด้วยก็แล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น อยากให้ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้อย่างสง่างาม เพราะมันมีเวลาแค่ 4 เดือน และผมหวังว่าท่านจะ ดูแลนะครับค่าพลังงานให้กับคนไทยได้อย่างแท้จริง ฝากให้ท่านช่วยพิจารณาครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย